ประสงค์นะครับที่อยากจะมามีส่วนร่วมกับกองทุนบุญทันตานะครับตัวผมเองเนี่ยริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาอย่างไงนะครับ ตัวผมคิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยบริษัทพิธานพาณิชย์นะครับดำเนินธุรกิจนะครับในจังหวัดสงขลานะครับเราเป็น dealer โตโยต้าแห่งแรกในจังหวัดสงขลานะครับเราเปิดมา 54 ปีแล้วปีหน้าจะ55 ปีแล้วนะครับเรายึดคติในใจอยู่เสมอว่าถ้าไม่มี พี่น้องชาวสงขลานะครับไม่มีพี่น้องชาวไทยทุกท่านเราก็จะไม่มีวันนี้นะครับเราก็พยายามที่จะหาทุกวิถีทางที่เราสามารถตอบแทนนะครับชาวพี่น้องชาวสงขลาชาวหาดใหญ่ทุกคนนะครับคราวนี้เนี่ยอย่างที่ทางพิธีกรได้เรียนไปนะครับมันมีกิจกรรมที่ทางโตโยต้าเขารณรงค์ในเรื่องของถนนสีขาวอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยเพื่อลดอุบัติเหตุนะครับตัวเองเราก็มามองว่าตัวเราเองเนี่ยจริงๆเราดำเนินธุรกิจอยู่ในธุรกิจรถยนต์เนี่ยเราจะสามารถมีส่วนร่วมกับสังคมใน ได้ยังไงบ้างนะครับในฐานะที่เราเป็นหนึ่งใน dealer นะครับแล้วเราก็เป็น dealer แห่งแรกด้วยนะครับคือต้องเทียบทุกยี่ห้อเราก็ถือว่าเป็น dealer คนแรกด้วยนะครับคราวนี้เนี่ยเราก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจรถยนต์เนี่ย ก็มีด้านลบก็คือมีผู้ประสบภัยนะครับซึ่งอาจจะขาดการดูแลนะครับการที่มีคนนะครับที่มีน้ำใจนะครับที่จะมาคอยดูแลเราอาจจะลืมไปนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยเขาอยู่กันยังไงเขา มีชีวิตความอยู่ยังไงเขาโอเคไหมนะครับจากการที่เราทำธุรกิจในตรงนี้นะครับ เราก็เลยมานั่งมองหากันดูว่าเราจะตอนแรกเราคิดว่าเราจะทำยังไงดีเราตั้งกองทุนเองหรือทำยังไงดีมีกองทุนที่ไหนบ้างนะครับที่อยู่ในจังหวัดสงขลาที่คอยช่วยเหลือดูแลนะครับพวกพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับเราก็เลยลองหาดูจนกระทั่งเรามาได้เจอนะครับกองทุนบุญทันตาที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ครับซึ่งถือว่าจริงๆแล้วตอบโจทย์วัตถุประสงค์ของเราทุกอย่างว่าตรงกับวัตถุประสงค์เราเลยนะครับว่า สำหรับเหยื่อเมาแล้วขับหรือผู้ที่ประสบภัยพิบัติผู้ที่ประสบเคราะห์จากเรื่องของการขับรถนะครับโดยที่บางทีเนี่ย คนบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับตัวเองสนุกสนานเฮฮา กินเหล้านะครับ แล้วไม่คำนึงถึงชีวิตคนอื่นนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งไม่ดีเราอยากจะบอกให้สังคมรู้ว่าตอนนี้เนี่ยคุณต้องหันมาดูแลคุณต้องหัน มาใส่ใจในเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะครับโดยที่คุณอาจจะไม่ต้องถ้าคุณไม่มีกำลังทรัพย์ที่ทำบุญนะครับ ก็ไม่เป็นไรแต่เราอยากให้สังคมเนี่ยตระหนักถึงนะครับว่า คุณทุกคนเนี่ยก็สามารถช่วยสังคมได้โดยการที่แค่คุณไม่กินเหล้าแล้วคุณมาขับรถนะครับแค่คุณเคารพกฎจราจรคุณเคารพวินัยนะครับของการขับขี่คุณไม่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นบุญแล้วนะครับที่เราจะได้มาร่วมสร้างบุญกันนะครับให้กับชาวสงขลาชาวหาดใหญ่เราก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับโดยการที่เราก็บอกว่า เราอยากให้ลูกค้าของเราทุกคนนะครับ มามีส่วนร่วมในการทำบุญร่วมกันนะครับเพราะผมเชื่อว่าบางคนถ้าเกิดเรามาเหมือนให้เขาทำบุญเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าแบบ เอ้ยมันแล้วแต่กำลังทรัพย์มันอะไรอย่างนี้เราก็เลยบอกว่าอย่างไม่เป็นไรเราแค่อยากสร้างจิตสำนึกที่ดีนะครับเราก็เลยบอกว่าให้เขาเนี่ยมาร่วมเล่นเกมกับเรานะครับก็คือไปเล่นเกมขดลวดอย่างที่ได้เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับเกมขดลวดเราทำให้เป็นรูปแบบถนน นะครับ ซึ่งถนนเนี่ยมันก็จะมีเรารู้อยู่แล้วว่าการขับขี่บนท้องถนนเนี่ยคุณต้องเคารพกฎจราจรนะครับเราก็จะมีป้ายแบบว่าถ้าเมาแล้วตรงนี้หยุดพักสักนิดนึงนะเหมือนตรงจุดโค้งๆในเกมอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อเราเป็นการตระหนักเตือนให้คนที่เล่นเกมเขาได้เห็นว่า ในชีวิตจริงเนี่ย มันก็เหมือนเกมเกมนี้นะครับถ้าคุณขับรถอย่างประมาทคุณขับรถโดยที่คุณเมาคุณไม่เคารพกฎจราจรแล้วมันก็จะไปไม่ถึงเส้นสุดท้ายเส้นชัยนะครับเราก็เลยอยากจะปลูกฝังให้คนที่มาเล่นเกมกับเราเนี่ยได้รับอะไรตรงนี้กลับไปได้ตระหนักตรงนี้นะครับเราก็เชิญชวนคนมาได้เยอะพอสมควรนะครับก็ ทุกคนเนี่ยครับเขาก็ให้ความร่วมมือมากๆนะครับสำหรับลูกค้าของพิธานพาณิชย์ทุกคนเนี่ยเขาก็อยากมาร่วมทำบุญนะครับกับกองทุนบุญทันตานะครับก็จนกระทั่งเราได้ยอดมาก้อนหนึ่งนะครับก็เป็นยอดจากคะแนนที่เราได้รับมาทั้งหมดก็ประมาณ 32,000 คะแนนก็คือ 32,000 บาทที่ทางพิธานพาณิชย์จะมอบให้แต่นะครับผมก็ อยากจะสนับสนุนเพิ่มเติมในส่วนของพิธานพาณิชย์เองเพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์หลักๆก็คือเราอยากจะสร้าง ความตระหนักตรงนี้ให้กับทาง สังคมชุมชนชาวสงขลาชาวหาดใหญ่ทุกคนมากกว่านะครับเราก็จะคูณ3ให้นะครับเป็นเงินประมาณ 96,000 บาทนะครับที่เราจะมอบให้กับกองทุนบุญทันตาเพื่อที่จะไป ดูแลนะครับพี่น้องชาวกองทุนบุญทันตาทุกท่านนะครับ แล้วก็นะครับผมก็อาจจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนอกจากนี้นะครับมีขนมมีอะไรที่อาจจะมาลงมาทานมาร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะฝากสุดท้ายก็คือว่า พอดีวันนี้มีสื่อมาด้วยนะครับผมอยากจะฝากว่า เราทุกคนนะครับชาวหาดใหญ่ชาวสงขลาเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องทำบุญด้วยเงินอย่างเดียวนะครับ การที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอยู่ที่จิตสำนึกของเรานะครับถ้าเราคิดว่าเราอยากจะทำให้สังคมเราน่าอยู่ขึ้นดีขึ้นเนี่ยขอให้เราตระหนักถึงผลลัพธ์จากการกระทำของเราว่าถ้าเราทำอะไรไปแล้วมันกระทบคนอื่นแล้วมันไม่ดียังไงเนี่ยขอให้เราอย่าทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนทุกคนที่ขับขี่บนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นทั้งรถจักรยานยนต์รถยนต์นะครับถ้าสมมติว่า ขับขี่ก็ขออย่า ดื่มเหล้า นะครับแล้วถ้าจะขับขี่ก็ขอให้เคารพกฎจราจรนะครับเพื่อที่เราจะได้ ไม่ต้องมานั่งเสียใจที่หลังในการกระทำของเรานะครับก็ยังไงวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่สละเวลามาณตรงนี้นะครับแล้วก็หวังว่าในอนาคตถ้ามีอะไรที่ทางพิธานพาณิชย์สามารถช่วยเหลือได้เรายินดีนะครับก็บอกได้เลยโดยตรงนะครับเพราะโครงการนี้จริงๆเป็นโครงการของพิธานพาณิชย์ เองโดยที่จริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกับโตโยต้าเพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องกลัวว่าเราต้องอาจจะต้องปรึกษาทางโตโยต้าไม่จำเป็นนะครับอันนี้เราสามารถที่จะคุยกันเองได้เลยก็บอกทางกองทุนบุญทันตาไว้ณโอกาสนี้แล้วกันก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
เจียวแบบหวานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพลงไทยเพลงอะไรล่ะ
โอ้หญิงลีได้ไหมคะเธอหนูกำลังเข้าสู่บริการนะ
วางนี้เขามีโรคอกอีกแล้ว วางนี้เขามีโรคอก
แน่นอกยกออกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่แกไปมาบักแล้วนะ
ต้องการแดนเซอร์ไหมคะ
ไม่ต้อง
ไม่แดนเซอร์ไม่ต้องค่ะ งานนี้จัดเต็ม
เราไม่เป็นของเราอยากเพลงนั้น
คุณพี่จะร้องเพลงอะไรดีคะ
ไม่ได้เตรียมมาวันนี้
ไม่ได้เตรียมมาวันนี้
ไว้โอกาสหน้า
เพลงสักนิดได้ไหมคะสักนิดนึงเอาแบบว่าเราร้องทุกครั้งแล้วเราโอเคเรา
ท่อนหนึ่ง
happy เรามีความสุข
นั่นนะเอาเพลงนั้นเลย
สักท่อนเดียวก็ได้ค่ะ
แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเจ็บ มีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขน
พอแล้วค่ะใช่ไหมคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณพี่
โตโยต้าได้พิธานกันนะคะได้แสดงน้ำใจกับพวกเราในวันนี้จริงๆแล้วกองทุนบุญทันตาเราเนี่ยค่ะก็เกิดมาไม่นานนะคะแต่ว่า เราเนี่ยดูแลคนพิการมาหลายปีมากแล้วโดยจริงๆแล้วเราเริ่มต้นจากการดูแลกลุ่มเหยื่อนะคะซึ่งก็สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของบริษัทนะคะ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของเราก็คือต้องการความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะแล้วก็กลุ่มเหยื่อนี่ก็เป็นกลุ่มซึ่งเป็นคนพิการซึ่งบางคนเนี่ยไม่ได้ออกสู่โลกภายนอกเลยนะคะเราก็เลยเข้าไปดูแลที่จะให้เขาได้ออกสู่โลกภายนอกเพราะว่าเขาทุกคนยังมีศักยภาพนะคะที่จะดูแลแล้วก็ ทำประโยชน์ให้กับสังคมได้นะคะเราก็เลยดูแลเขามานานมากแล้วแล้วก็กองทุนบุญทันตานี่ก็เริ่มต้นเนื่องจากว่าคุณพ่อของคนพิการท่านหนึ่งนะคะท่านก็อยากให้เรามีเงินในการใช้จ่ายเพื่อดูแลคนพิการที่เราดูแลอยู่ท่านก็เลยมอบเงินให้ 10,000 บาทเป็นทุนเริ่มต้นนะคะ เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้ทำกิจกรรมหลายอย่างเพื่อที่จะหาเงินเข้ากองทุนนะคะจริงๆถามว่าเงินเนี่ยมันมีความจำเป็นไหม ในการดูแลคนพิการตอนนี้เรามีกิจกรรมหลายอย่างซึ่งบางทีเราก็ต้องใช้เงินนะคะ แล้วก็มีคนได้เข้ามาร่วมกับเราเยอะมากเลยในตอนหลังๆนะคะโดยกิจกรรมล่าสุดที่เราจัดก็คือการจัดแรลลี่วีลแชร์นะคะซึ่งตอนนั้นเราไม่ทราบจริงเราได้ขอพิธานเข้ามาช่วยในการดำเนินงานน่าจะได้ประโยชน์อีกเยอะมากเลยนะคะ ตอนที่เราจัดวีลแชร์นั้นก็ได้รับความร่วมมือกับทางจังหวัดนะคะโดยเฉพาะเทศบาลซึ่งให้เราจัดที่สวนสาธารณะนะคะเราทุกคนมีความสุขกันมากทุกคนที่มาในวันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมวีลแชร์กันหมดเลยอะค่ะ กิจกรรมสำคัญที่เรายังทำอยู่ก็คือเรากระตุ้นชุมชนนะคะในการป้องกันอุบัติเหตุจราจรนะคะอาจจะร่วมมือกับอบตเทศบาลต่างๆในการที่จะทำให้เขาตระหนักถึงปัญหาอุบัติเหตุจราจรแล้วก็คิดโครงการหรือว่าร่วมมือกันในการที่จะป้องกันอุบัติเหตุโดยเฉพาะเรื่องถนนสีขาวเนี่ยค่ะที่เราทำมานานแล้วอีกเรื่องนึงก็คือลักษณะของการจัดกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนก็คือให้ผู้พิการของเราทั้งหลายนะรวมทั้งผู้ดูแลแล้วก็จิตอาสามาพบปะสังสรรค์กันนะคะพบปะพูดคุยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเรื่องการดูแลตนเองการดูแลแผลกดทับหรือการดูแลสุขภาพค่ะก็เป็นกิจกรรมที่เราทำอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้ที่เราเริ่มขึ้นก็คือว่า เราสร้างบ้านนะคะอาจจะเป็นการสร้างหรือซ่อมแซมบ้านเพื่อให้สภาพบ้านเหมาะกับสภาพร่างกายของเขาซึ่งตรงนี้จะใช้เงินค่อนข้างเยอะนะคะแต่เราก็ประสานกับหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นอบตหรือพมจ.ในการที่จะเข้ามาดูแลแล้วก็ให้เงินสนับสนุนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราขยายกิจการไปทั่วทั้งจังหวัดสงขลารวมทั้งไปถึง ใกล้ๆจังหวัดนครด้วยนะคะนครศรีธรรมราชก็คิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีซึ่งสังคมเริ่มมองเห็นนะคะแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ว่าพิธานได้มองเห็นแล้วก็เข้ามาอย่างเต็มตัวในครั้งนี้นะคะครั้งต่อไปก็คงต้องขออนุญาตประสานงานเพื่อจะให้ความช่วยเหลือกันต่อไปนะคะ
ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับบทกลอนนะครับทั้งสองบทกลอนนะครับ วันนี้ผมมานะครับ ผม ประทับใจมากๆนะครับผมไม่คิดว่าจะได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นขนาดนี้นะครับ ผมขอบคุณนะครับ ทุกๆคนนะครับที่วันนี้เราทำให้งานออกมาอบอุ่นมากผมได้เห็นอะไรหลายๆอย่างผมได้เห็นถึง ความสามารถนะครับของ ทุกๆท่านนะครับ ผมได้เห็นถึงกำลังใจนะครับ และพลังอันยิ่งใหญ่นะครับที่เราจะสู้ร่วมกันนะครับ การที่เราเนี่ยครับมาอยู่ตรงจุดนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือกำลังใจนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาได้ก็เพราะกำลังใจที่ดีกว่า ผมนะครับในนามของพิธานพาณิชย์เนี่ยก็อยากจะบอกว่าพิธานก็จะร่วมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะครับ อยากจะร่วมเป็นพลังให้กับพวกเราทุกคนใน สิ่งใดก็แล้วแต่นะครับที่คิดว่าทางพิธานพาณิชย์สามารถร่วมได้นะครับยินดีอย่างยิ่งนะครับทุกๆโครงการที่ได้กล่าวมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Walk ที่เป็น Rally Wheelchair นะครับหรือจะเป็นกิจกรรมอื่นๆเนี่ย นะครับเมื่อกี้ก็มีคุยกับ พี่เขาไปแล้วหลายคนนะครับเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้องเขาที่ตอนนี้จบมาเรื่องของงานนะครับหน้าที่การงานเรื่องของอะไรต่างๆเรายินดีทั้งหมดนะครับ เรารับปากนะครับว่า เราจะดำเนินธุรกิจนะครับ ให้เกิดผลกระทบกับสังคมน้อยที่สุดเราตอบไม่ได้ผมไม่กล้ายืนยันนะครับว่าสิ่งที่เราดำเนินธุรกิจอยู่เนี่ย มันจะไม่มีผลลบกับสังคมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> มันตอบยากมากบางอย่างมันควบคุมไม่ได้นะครับ แต่เราจะปลูกฝังพนักงานเราทุกคนเราจะปลูกฝังทุกๆอย่างที่เราสามารถทำได้ให้ เกิดผลกระทบกับสังคมน้อยที่สุดอันนี้คือสิ่งที่ผมสามารถรับปากได้นะครับ ก็ ยังไงขอบคุณทุกคนมากนะครับวันนี้ก็ซาบซึ้งมากๆขอบคุณมากครับ ครับในส่วนนะครับของโตโยต้าพิธานพาณิชย์ของเราเนี่ยนะครับจริงๆแล้วนะครับก็นับได้ว่าเป็น dealer แรกๆของจังหวัดสงขลาแล้วก็ของหาดใหญ่เลยนะครับเราก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าไม่มีลูกค้านะครับไม่มี ประชาชนชาวหาดใหญ่และชาวสงขลาเนี่ยนะครับเราก็คงไม่สามารถดำเนินธุรกิจมาได้จนถึงวันนี้นะครับตัวเราเองเนี่ยครับเราก็ต่อยอดจากตัวตรงนี้นะครับโครงการนี้โดยการที่ทำโครงการขึ้นมาอีกหนึ่งโครงการนะครับซึ่งโครงการนี้นะครับเราก็ร่วมกันทำบุญให้กับลูกค้าของโตโยต้าพิธานพาณิชย์ทุกคนนะครับโดยการที่เราจะจัดทำกิจกรรมตรงนี้นะครับก็คือเป็นเกมของรั่วนะครับซึ่งเกมของรั่วนี้นะครับก็เราจะให้ลูกค้าของเรานะครับมาร่วมสนุกกันนะครับซึ่งลูกค้าทุกคนที่ร่วมสนุกนะครับได้แต้มเท่าไหร่ในเกมนี้นะครับพิธานพาณิชย์จะสมทบทุน เท่ากับจำนวนเงินเท่ากับ ในเกมแต้มที่ได้ในเกมนี้เลยนะครับซึ่งเราเนี่ยครับก็ได้ร่วมนะครับกับโครงการกองทุนบุญทันตานะครับของโรงพยาบาลหาดใหญ่ซึ่งเป็นโครงการสำหรับเหยื่อเมาแล้วขับโดยเฉพาะนะครับก็หลังจากที่เราได้ร่วมกิจกรรมนั้นไปนะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยก็สนุกสนานกันนะครับแล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะครับซึ่งก็ได้รับการร่วมมือจากลูกค้าเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนอยากจะให้คะแนนสูงๆเพื่อเอาเงินทำบุญก้อนนี้นะครับมามอบให้กับ เหยื่อนะครับเหยื่อเมาแล้วขับในกองทุนบุญทันตานะครับผมก็สุดท้ายเราได้ยอดมานะครับก็ประมาณ 32,000 บาทแต่ว่าในฐานะที่พิธานพาณิชย์เองเราอยากสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับเราก็เลยคูณให้เป็น3เท่านะครับกลายเป็นทั้งหมดประมาณ 96,000 บาทและอย่างในวันนี้เราก็มีการจัดกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้กับ สมาชิกกองทุนบุญทันตานะครับก็อาจจะเป็นกิจกรรมสนุกสนานเฮฮาแล้วก็มีการมอบเงินมอบ ตัวเกมนี้นะครับเอาไว้เผื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับทาง ของกองทุนบุญทันตานะครับและสุดท้ายนี้นะครับตัวที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ก็คือว่าผมอยากจะฝากว่า เราเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องบริจาคตรงเงินหรือจะทำอะไรที่มันเป็นทุนทรัพย์เพื่อจะมาช่วยเหลือคนเหล่านี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราช่วยเหลือคนเหล่านี้ที่เป็นคนที่ประสบภัยจากท้องถนนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากจิตสำนึกส่วนบุคคลได้นะครับผมอยากจะฝากทุกคนนะครับว่าเราเนี่ยขับรถบนท้องถนนนะครับขอนะครับ อย่าเมาแล้วขับครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่าการที่เราเมาแล้วขับมันส่งผลต่อ คนอื่นยังไงนะครับบางทีเนี่ยถ้าเราคิดสักนิดนึงก่อนที่เราทำอะไรลงไปเราคำนึงถึงผลกระทบที่เกิดจากการกระทำของเรานะครับว่ามันจะไปทำคนอื่นเขาเดือดร้อนยังไงนะครับสังคมเราเนี่ยครับก็จะน่าอยู่มากขึ้นนะครับตัวผมเองนะครับในนามของโตโยต้าพิธานพาณิชย์นะครับก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่มาร่วมสนุกกันนะครับจนวันนี้เราได้มีเงินมามอบให้กับกองทุนบุญทันตาขอบคุณโครงการนะครับ ของกองทุนบุญทันตานะครับที่คอยมาดูแล support นะครับกับเหยื่อเมาแล้วขับทุกท่านขอบคุณนะครับ เหยื่อเมาแล้วขับของกองทุนบุญทันตาทุกคนนะครับที่กำลังใจแข็งแรงมากนะครับที่เราสนุกสนานเฮฮากันนะครับแล้วก็จะคอยเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆต่อไปในอนาคตแล้วก็ผมฝากนะครับ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับประชาชนชาวสงขลาและหาดใหญ่ทุกคนที่นะครับต่อไปเราจะร่วมมือกันนะครับแล้วก็ทำให้สงขลาหาดใหญ่เราน่าอยู่ปลอดปราศจากนะครับอุบัติเหตุแล้วก็เหยื่อเมาแล้วขับนะครับขอบคุณมากครับ